จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่
若世界停止战斗，是否还有强权阴谋？黑暗也化为乌有。若没有力量唤醒一切不公正的自由，怎解开迷途的困兽？当人生风雨恩仇，追寻正道风雨同舟，将会绝是敌是友。踏遍神州，棋逢对手，唯有提升是不变的追求。正义之光，为天下苍生带来希望。爱的力量，坚守人间正道飞扬。正义之光，平静天下混沌洪荒。爱的力量，维护千年正道的光，势不可挡。
จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองในการรับชม เนื้อหาในเรื่องสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดอย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริง ตอนที่ สิบสาม สมาคมทหารรับจ้าง
ฮะ เออสวัสดีเจ้าค่ะ
แม่นางสวัสดีเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าแม่นางต้องการสิ่งใดเหรอ ที่นี่ข้าจัดการเอง
ข้ามารับของที่กองกำลังแมงป่องสั่งไว้เมื่อวันก่อน
โอ้ยมาเป็นถุงอีกแล้ว ครั้งก่อนเราได้บอกไปแล้ว ร้านเราไม่มียันเวทและโอสถมากพอเหลือใช้จริงๆ
ฮะ จริงหรือ หอรวบรวมสมบัติของพวกเจ้าเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเทียนเฟิง แต่กลับไม่มียันเวทและโอดขั้นสูง เจ้าพูดแบบนี้ข้าจะเชื่อหรือ
เออ ทำไมจะไม่เชื่อล่ะแม่นางพวกเราไม่กล้าโกหกท่านหรอกสินค้ารอบใหม่ใกล้จะมาถึงแล้วถึงตอนนั้นข้าจะให้คนไปส่งให้ที่สมาคมด้วยตัวเองท่านช่วยผ่อนปรนสักหน่อยได้ไหม
จริงสิ เมื่อคืนคนของกองกำลังได้ถูกยันขั้นสูงของร้านเจ้าเล่นงานเข้า รบกวนผู้ดูแลหลงช่วยลองนึกดูหน่อย ว่าผู้ใช้ยันเวทนั่นเป็นใครกันแน่
เออ หอรวบสมบัติเมื่อขายแล้วไม่รับผิดชอบ ลูกค้าที่ซื้อยันขั้นสูงจากเราอย่างน้อยก็มีเป็นร้อยคน ใจสืบหาคงไม่ง่ายนัก
ช่างเถอะ แต่จงระวังไว้ให้ดี มีข่าวอะไรก็รีบรายงานมาทันที ไม่อย่างนั้น หอรวบรวมสมบัติจะได้เดือดร้อนแน่นอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หืม พี่สาวคนนี้จิตอาฆาตรุนแรงนัก ว้าเกิดอะไรขึ้นน่ะ หอรวบสมบัติถูกปล้นเหรอ
คุณชายชูมาแล้วเหรอ ขอโทษที่ทำให้ท่านมาเห็นสภาพเช่นนี้ เชิญตามสบายเถิด
ว่ามาเถอะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
พวกคนของกองกำลังแมงป่องอาศัยเอาคนเข้ามากดขี่เพื่อเก็บค่าคุ้มครองในเมือง พวกค้าขายอย่างพวกเราได้แต่ยอมเสียทรัพย์ปลอดเปล่าภัย
กองกำลังแมงป่องอีกแล้ว
วันนี้พวกเขามาเอายันเวทกับโอสถข้าหอรวบสมบัติถูกบังคับจนหมดปัญญาแล้ว ได้แต่รอให้ของเข้าแล้วค่อยส่งไปสมาคมทหารรับจ้าง
สมาคมทหารรับจ้าง
อ๋อ คือสำนักงานใหญ่ของกองกำลังแมงป่องเนี่ย
อ๋อ พวกเขามีกำลังคนเยอะ หอรวบสมบัติก็เป็นหอการค้ามากสาขาทั่วล่าไม่ใช่เหรอ แค่ส่งยอดฝีมือไม่กี่คนมาก็ย่อมปราบพวกเขาได้ง่ายดาย ทำไมยังถูกรังแกอีก
อ๋อ คุณชายคงไม่ทราบ มังกรแม้ยิ่งใหญ่ก็ยังพ่ายงูเจ้าถิ่นยิ่งไปกว่านั้น หอรวบสมบัติในเทียนเฟิงก็เป็นเพียงสาขาย่อย ส่งสารขอความช่วยเหลือไปเป็นเดือนแล้ว สำนักงานใหญ่ก็เพียงตอบว่าจะส่งผู้ฝึกตนขั้นจิตสั่นมานั่งประจำ จนป่านนี้และยังไม่มา น้ำไกลย่อมดับไฟใกล้ไม่ได้จริงๆ
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ในเมืองเทียนเฟิงนี้ไม่มีใครดูแลเลยเหรอ
ใครจะดูแลได้แม้แต่เจ้าเมืองยังเกรงใจมันอยู่สามส่วน อย่าพูดเรื่องนี้เลย คุณชายชูนี่คือของที่พวกเราเก็บไว้ให้ท่านโดยเฉพาะ
โอสถหลอมกายใช้ได้นี่ เมื่อครู่คนผู้นั้นเกือบทำร้านพังแล้ว พวกท่านยังเก็บโอสถไว้ให้ข้าอีกเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว ทำการค้าขายต้องถือสัตย์เป็นหลัก ยิ่งเป็นสิ่งที่รับปากคุณชายเอาไว้แล้ว เราก็ยิ่งต้องทำให้สำเร็จ นี่คือโอสถฝึกกายระดับสูงที่ท่านสั่งไว้ ล้วนปรุงโดยนักปรุงโอสถขั้นสูงของหอรวบสมบัติ โอสถหนึ่งเม็ดมีฤทธิ์เทียบเท่ากับโอสถหลอมกายทั่วไปสิบเม็ดที่นี่มีทั้งหมดสามเม็ด
เฮ้ยของดีมาก รูดบัตร
ได้เจ้าค่ะ
<laughs> สมาคมทหารรับจ้างใช่ไหม <laughs> น่าสนใจ
พรรคแมงป่อง
โบราณว่าไว้ที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด สมาคมทหารรับจ้าง วันนี้ก็ให้ข้าชูเทียนไปเยือนดูสักหน่อย ขอถามหน่อย สมาคมทหารรับจ้างยังรับคนอยู่ไหม
เจ้าสามารถยื่นประวัติส่วนตัวไว้ที่สมาคมได้ตามระดับพลังฝีมือของเจ้าย่อมมีคณะกองกำลังที่เหมาะสมกับเจ้าเข้ามาติดต่อ ยังมีเรื่องอะไรอีกมีอะไรก็รีบพูดมา
งั้น คือว่าข้าขอถามหน่อยกองกำลังแมงป่องจัดอยู่ในระดับใดเหรอ
เฮ้ เจ้าหนุ่ม ข้าขอเตือนว่าอย่ามายุ่งกับพวกเขา ดูจากท่าทางของเจ้ายังเล่าเรียนอยู่ไม่ใช่หรือ กองกำลังแมงป่องมีคนจำนวนมาก ในเมืองเทียนเฟิงเมื่อหลายปีก่อนก็มีเพียงพรรคพาราดอนเท่านั้นที่พอสู้พวกนั้นได้แต่ตอนนี้ ไอ้หนุ่ม
หอ
เจ้านายอวดเก่งไส้พอแล้วกลับไปท่องตำราเสีย
พรรคพาราดอน นั่นคือกองกำลังรับจ้างเหรอ
เจ้าไม่รู้หรือ นักพจน์พรรคพาราดอน สามปีก่อนถูกกองกำลังแมงป่องทำลายไปจนหมดตอนนี้ป้ายชื่อที่นี่ก็ถูกเปลี่ยนไปหมดแล้ว
น่าสนใจดีนี่ ไม่รู้ว่าพรรคพาราดอนนี้มีภูมิหลังยังไง
เฮ้ยบ้าจริงไอ้หนุ่มนั่นไปไหนแล้วบังอาจสืบเรื่องของกองกำลังแมงป่องเรา
เจ้านี่ต้องมีพิรุธแน่ต้องกำจัดมันซะ
เออ
เร็ว
เฮ้ยพวกเจ้าหาใครอยู่เห
ฮะ
ฮะ
รอ
โอ้ยเฮ้ย
ยันตรึงกาย
ก็ เออก็
เฮ้ย จะเออ
โดนซะ ยังไม่ซื่อสัตย์อีกโดนซะเฮ้ยยืดยืดย่าย่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่ใหญ่อย่าตบหน้าสิโอ้ยไม่ตบต่อยเลยหุ่นนายุ
ย่า ถ้าไม่อยากลงเอยเหมือนเขาก็ตอบคำถามข้ามาตามตรง
เออเออเออได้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 พี่ใหญ่โปรดถามมาเลยเออ
พวกเจ้าเป็นคนของกองกำลังแมงป่องเหรอ
เออเออเออขอรับ
ศึกเมื่อสามปีก่อนกับพรรคพาราดอนพวกเจ้ามีส่วนร่วมไหม
เฮ้ยใครจะบอก เฮ้ยโอ้ยอุ้ยมีมีมามามามีข้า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 รับหน้าที่เก็บศพกับริบทรัพย์นะแต่ข้าไม่ได้ลงมือฆ่าใครเลยนะ
แล้วพรรคพาราดอนยังมีคนรอดอยู่ไหม
เออข้าได้ยินมาว่าหัวหน้าพรรคพาราดอนกับรองหัวหน้าหนีรอดออกไปได้ อีกอย่างศพของเหล่านักปรุงโอสถหลักก็หาไม่เจอย้ายอุ้ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่ขอรับ
ถือว่ารู้งานนะ
โอ้ยก็บอกแล้วยังฟาดอีกกูหัวใจดำ
ดูเหมือนว่าถ้าอยากกำจัดกองกำลังแมงป่อง คงต้องหาพรรคพาราดอนให้พบซะก่อน
iQIYI.